วิทยาศาสตร์เป็นศาสตร์ที่มีผลต่อมนุษยชาติทั้งโลก และบ่งชี้ถึงอนาคตของโลกใบนี้ หลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานให้กับนักวิทยาศาสตร์คือ สังเกต ตั้งสมมติฐาน ทดลอง หาข้อสรุป จนสามารถสร้างและผลิตคิดค้นสิ่งใหม่ รวมถึงหาคำตอบให้กับโลกใบนี้ แต่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ทุกสิ่ง และยังมีหลายสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสนา สองสิ่งนี้จะทำให้เราค้นพบความจริงอะไรบางอย่าง เพื่อให้เราใช้ชีวิตบนโลกอย่างมีความสุข ความเห็นของไอน์สไตน์ต่อคำสอนของพระพุทธศาสนา นักวิทยาศาสตร์ที่ถูกยอมรับว่าฉลาดที่สุดในโลกในรอบ 100 ปี คือไอน์สไตน์ ซึ่งเกิดศาสนาในประเทศเยอรมัน เชื้อสายยิว เมื่อไอน์สไตน์มาศึกษาคำสอนของพระพุทธศาสนา ได้เขียนถึงพุทธศาสนาว่า ศาสนาแห่งอนาคตจะเป็นศาสนาแห่งจักรวาล เป็นศาสนาที่ถูกตั้งอยู่บนประสบการณ์ คือ ปฏิบัติและเข้าถึงได้ด้วยประสบการณ์ตัวเอง ซึ่งปฏิเสธความเชื่อที่ไร้ข้อพิสูจน์ หากมีศาสนาใดศาสนาหนึ่งที่พอจะรับมือกับความต้องการทางวิทยาศาสตร์ได้ ศาสนานั้นคือศาสนาพุทธ จึงกล่าวได้ว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่พิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แม้อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของคำสอน พระองค์ได้ตรัสไว้อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์ นิยามทั้งห้าเป็นกฎที่ควบคุมทุกสิ่งในจักรวาล กล่าวไว้ในคัมภีร์พุทธศาสนา 1. พีชนิยาม หรือชีววิทยาเป็นกฎที่ว่าด้วยสิ่งมีชีวิตทั้งหมด 2. อุตุนิยาม เป็นกฎที่ว่าด้วยฟิสิกส์และเคมี ใช้ในการสร้างวัตถุต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ 3. จิตตนิยาม กฎว่าด้วยเรื่องของจิตใจ นักวิทยาศาสตร์ศึกษาการทำงานของใจ แต่ไม่เคยรู้ว่าใจเป็นอย่างไร ใจของมนุษย์เป็นลักษณะดวงใส อยู่ในบ่อน้ำเลี้ยงของใจ เห็นได้ด้วยการทำสมาธิมีบุญและบาปหล่อเลี้ยงใจ เรื่องของใจส่งผลทางกาย 4. กรรมนิยาม กฎแห่งกรรม คนเราตายแล้วมีการเวียนว่ายตายเกิด หากทำดีจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ หากทำบาปจะเกิดในอบายภูมิเป็นสัตว์ เปรต อสุรกาย ตกนรก หมดกรรมมาเกิดเป็นคนใหม่ ทำดีขึ้นสวรรค์ หมดบุญมาเกิดเป็นมนุษย์ ทำบาป ตกนรกหมุนไปเวียนมา แต่สิ่งนี้นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่นั่นอาจจะเป็นมิติที่เรายังค้นหาไม่เจอ 5. ธรรมนิยาม ทำสิ่งนี้แล้วจะเกิดผลอย่างนี้ เป็นเหตุและผล โดยทั้ง 5 กฎนี้จะคลุมทุกอย่างตั้งแต่ใจจนถึงวัตถุ ตั้งแต่วัตถุที่เล็กที่สุดจนถึงใหญ่ที่สุดในสากลจักรวาลทั้งหมด อยู่ในนิยามทั้ง 5 ทั้งสิ้น วิทยาศาสตร์พยายามทำความเข้าใจกฎธรรมชาติ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ โดยศึกษาในเรื่องพีชนิยาม และอุตุนิยามเป็นต้น จิตตนิยามรู้อย่างผิวเผิน ส่วนกรรมนิยามและธรรมนิยามไม่รู้เรื่องเลย เพราะอย่างนี้ทำให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไม่สมบูรณ์ ผลลัพธ์คือ 1. วิทยาศาสตร์จะเน้นหนักไปทางวัตถุ ขาดเรื่องจิตใจและธรรมะ กลายเป็นวัตถุนิยม 2. วิทยาศาสตร์เน้นไปในเรื่องของการวิเคราะห์ แยกย่อยไป ขาดการมองภาพรวม 3. วัตถุที่ตอบสนองความสะดวกสบายของมนุษย์มีมากขึ้น แต่ความสงบทางจิตใจลดน้อยลง